สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมาฝึกอ่านคำที่มีหอหีบนำมอมาค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าอักษรนำมีทั้งหมดกี่แบบ คำตอบก็คือ2แบบนั่นเองค่ะ คืออักษรนำที่มีออ่างนำยอยักษ์และอักษรนำที่มีหอหีบนำอักษรแปลกตัว ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูติวก็จะมาฝึกอ่านคำที่มีหอหีบนำมอม้ากันค่ะ เรามาลองอ่านสะกดคำที่คำแรกกันเลยดีกว่านะคะ หอมออากอหมาก มออามาไม้โทม้า หอมออุนอหมุน ม้าหมุน ซอโอดอจด หอมออายอหมาย จดหมาย หอมออาหมา สอเอนอเสนไม่โทเส้น หอมออีหมีไม่เอกมี เส้นมี ขอเอะมอเข็ม หอมออุดอหมุด เข็มหมุด หอมออีหมี หออหอไม่เอกหอ หอมออกกอหมก ห่อหมก หอมออัวกอหมวก หอมอเอืองอเหมือง หอมออูหมู ผออาผาไม่โทผ้า หอมอไอไหม ผ้าไหม สอเอือเสือไม่โทเสื้อ หอมอไอไหมไม่เอกไหม เสื้อไหม ฟอไอไฟ หอมอไอไหมไม่โทไหม ไฟไหม้ หอมออัวดอหมวด หอมออูหมูไม่เอกหมู่ หมวดหมู่ หอมออายหมายไม่โทไม้ หอมออะนอหมันไม่โทมั่น หอมอเออนอหมื่นไม่เอกหมื่น หอมอเอกนอเหม็น หอมออึกอหมึก หอมออหมอ หอมออหมอไม่โทหม้อ หอมออกอหมอก หอมออนอหมอน หอมออบอหมอบ หอมองอหมอง บอไอใบ หอมออนอหมอนไม้เอกหม่อน ใบหม่อน หอมอเอือนอเหมือน หอมอเอาเหมา หอมอโอดอหมด เรามาลองอ่านฝึก แบบไม่สะกดคำกันดูนะคะ หมาก ม้าหมุน จดหมาย หมา เส้นหมี่ เข็มหมุด หมี ห่อหมก หมวก เหมือง หมู ผ้าไหม เสื้อใหม่ ไฟไหม้ หมวดหมู่ ไม้ มัน หมื่น เหม็น หมึก หมอ หม้อ หมอก หมอน หมอบ หมอง ใบหม่อน เหมือน เหมา หมด เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนกับคำที่มีหอหีบนำมอม้า นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าหอหีบนำมอม้า อ่านออกเสียงควบกันทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเจอกับหอหีบนำพยัญชนะตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณครูวันเพ็ญอินโทมากๆเลย ที่ได้จัดทำบัตรคำอักษรหอหีบนำมอม้ามาให้พวกเราได้ฝึกอ่านกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ